สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์สิริค่ะ ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์ดิเรกกิ่งนอกค่ะ อาจารย์ดิเรกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอาจารย์ดิเรกจะเขียนสีน้ำส่วนเนื้อหาของภาพก็จะเป็นไซต์งานก่อสร้างที่อาคารยังไม่แล้วเสร็จเลย มันจะมีความสวยตรงไหนล่ะคะ
<laughs> มันเป็นความท้าทายใจอย่างหนึ่งครับของศิลปินฮะไม่ว่าจะเป็นพวกโครงเหล็กน้ำหนักของตึกที่ยังไม่เสร็จส่วนที่โดนแสงหรือว่าส่วนที่เป็นเงาจังหวะของภาพตรงนี้ครับที่น่าสนใจ
ค่ะ คือ ความสนุกอยู่ที่ความท้าทายนะคะ เพราะว่าต้องจัดองค์ประกอบแล้วก็น้ำหนักแสงเงาให้สมดุลกันค่ะ
ครับผม
อาจารย์ดิเรกร่างภาพโดยจัดองค์ประกอบให้อาคารอยู่ด้านหลัง รถบรรทุกอยู่กึ่งกลาง และเศษกองวัสดุอยู่ในระยะหน้าของภาพ เมื่อได้ภาพร่างแล้ว อาจารย์ดิเรกใช้พู่กันแต้มสีท้องฟ้า และส่วนที่แสงลอดผ่านโครงเหล็กด้วยสีฟ้าและเขียวในเทคนิคเปียกบนแห้ง และแต้มสีส่วนที่ทึบแสงบริเวณนั่งร้านเหล็กด้านซ้ายด้วยสีน้ำเงิน และสีน้ำตาลบางเบา ด้วยการแต้มให้สีผสานกัน โดยน้ำจะเป็นตัวทำให้สีซึมเข้าหากันง่ายขึ้น จากนั้นแต้มสีเขียวเข้มกว่าสีชั้นแรก เพื่อเพิ่มน้ำหนักเงาให้เหล็กเส้นอยู่ในระยะที่ไกลออกไป ด้วยการตวัดพู่กันลากเส้นในแนวดิ่ง และขัดเป็นรอยสานตามแบบ
พยายามสังเกตจากแบบนะฮะว่าจังหวะของแสงเงาที่มันเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างในภาพนะฮะโอเคอาจจะไม่ต้องมองไม่ต้องถึงขนาดว่าจะต้องเก็บทุกจุดแต่มองโครงสร้างหลักๆไว้ก่อนตรงนี้เป็นแสงนะตรงนี้เป็นกลุ่มเงาตรงนี้คือเสาตรงนี้เป็นเป็นเส้นเป็นเหล็กเส้นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยตวัดพู่กันไปตามจังหวะพวกนั้น
ส่วนรถบรรทุก อาจารย์ดิเรกใช้พู่กันระบายสีน้ำตาลอ่อนบริเวณแผงไม้ และพื้นดินด้วยสีเนื้อบางๆ และแต่งน้ำหนักสีตามอาคาร รวมทั้งโครงเหล็กให้มีรายละเอียดที่ชัดเจน จากนั้นกลับมาเพิ่มรายละเอียดให้รถอีแตนที่ด้านขวาด้วยสีน้ำเงิน และสีน้ำตาลพอให้เห็นร่องรอยความเปรอะเปื้อน และคราบสนิมที่ผุกร่อนจากการใช้งาน อาจารย์ดิเรกแต่งเติมกองวัสดุอุปกรณ์ในระยะหน้าด้วยการใช้พู่กันระบายสีโทนน้ำตาล และดีดสีเป็นจุดฝุ่นละออง พวกเศษหินทรายให้กระจายไปทั่วบริเวณ แล้วดีดสีขาวซ้ำอีกครั้ง เพื่อทำฝุ่นละอองที่กระทบกับแสงแดด ซึ่งทำให้ภาพดูมีความน่าสนใจมากขึ้น
พอทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่ามันทำให้ภาพมีมีความเคลื่อนไหวมี movement มีละอองของอากาศ ของฝุ่นของอะไรเวลาที่เราสังเกตพอเรามองผ่านย้อนแสงเราเห็นผงฝุ่นอะไรไม่ปลิวละอองเต็มตรงนั้นอยู่ ก็เลยจับ feeling ของตรงนั้นมามาใช้ในภาพ
สำหรับบริเวณโครงเหล็ก อาจารย์ดิเรกใช้พู่กันตวัดเส้นขึ้นลงอย่างฉับพลันเป็นเส้นเหล็กสีดำและสีส้มที่วางระเกะระกะอยู่ทั่วอาคาร แล้วใช้พู่กันลากเส้นเป็นแผ่นไม้บริเวณแผงรถบรรทุกเพิ่มเติม อาจารย์ดิเรกใช้พู่กันขนาดเล็กใส่รายละเอียดของเสาซีเมนต์ที่กองด้านหน้าให้มีรูปทรง แล้วตวัดลากเส้นสายไฟที่ระโยงระยางบนคานปูน จากนั้นกลับมาเน้นเงาบริเวณรถบรรทุกด้วยสีน้ำเงิน แล้วระบายสีตัวคนตั้งแต่ใบหน้า เสื้อผ้าและกางเกง ด้วยการใช้สีอ่อนเป็นแสงและสีเข้มเป็นสีของเงาตามทิศทางของแสง
ก็ลงสีไปตามจังหวะของ เงาที่เกิดขึ้นฮะเงาบนเสื้อลงอ่อนก่อนแล้วก็บนเสื้อก็จะมีรอยยับรอยย่นของเสื้อริ้วรอยแล้วก็ค่อยสะบัดสีข้นๆลงไปให้เป็นให้เกิดริ้วรอยบนผ้าขึ้นมา บางส่วนที่ โดนแสงมากก็ปล่อยขาวไปเลยก็ได้ครับ
อาจารย์ดิเรกใช้พู่กันดีดสีขาวบนภาพเพื่อสร้างลักษณะของฝุ่นละอองที่ปลิวฟุ้งอยู่ในอากาศ แล้วใช้พู่กันแต้มสีฟ้าและสีน้ำตาลบนพื้นดิน กองเศษวัสดุและพื้นซีเมนต์อย่างเบาบางเพิ่มเติม จากนั่งร้านเหล็กที่ดูระเกะระกะในภาพถ่ายนะคะ แต่พอถ่ายทอดออกมาในภาพเขียนสีน้ำแล้วกลับกลายเป็นว่านั่งร้านเหล็กเป็นตัวที่บ่งชี้เรื่องราว แล้วก็ทำให้ภาพเกิดความน่าสนใจนะคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกเล่าเรื่องราวของภาพนี้ได้เป็นอย่างดีซึ่งถ้าหากว่าตึกเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่มี คือในภาพเนี่ยอาจจะขาดความน่าสนใจวันนี้จะเป็นการ เล่าถึงบรรยากาศในการก่อสร้างหรืออารมณ์วิถีชีวิตของผู้คนตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ตึกจะแล้วเสร็จนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ดิเรกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
การทำพื้นผิวเหล็กเส้นให้ดูมีความแข็งแรง จะใช้วิธีตั้งข้อมือให้ขนานกับพื้น ตวัดข้อมือขึ้นลงอย่างฉับพลัน กำหนดจังหวะให้ปลายพู่กันสัมผัสกับผิวกระดาษที่มีความหยาบ เพราะผิวกระดาษที่หยาบจะช่วยให้เส้นดูมีพื้นผิวมากขึ้น ซึ่งเนื้อสีที่ใช้ต้องมีความข้นพอดี คือไม่ข้นจนหนืด หรือผสมน้ำจนเจือจางมากเกินไป แต่ถ้าหากใช้พู่กันลากเส้นช้าๆ จะได้เส้นที่มีความคม แต่จะไม่มีความเด็ดขาดทางด้านอารมณ์ของเส้น